ผมอยากจะชี้เห็นว่าเรื่องของการทำงานและก็การจัดการความรู้นั้นเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือความเชื่อมโยงของเครื่องมือต่างๆที่ปรากฏอยู่นะครับ ขอสไลด์ที่8ฮะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมองให้เห็นก็คือว่า KM นั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ขณะเดียวกันเรามีเครื่องมืออีกหลายอย่างในการที่จะใช้ในการที่จะจัดการความรู้นะครับ ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าการจัดการความรู้นั้นเนี่ยเราไม่ได้จัดการทุกเรื่องนะเราจัดการกับเรื่องที่สอดคล้องกับสิ่งที่สำคัญ ถ้ามองในแง่ขององค์กรก็คือความเป็น excellence center หรือความมีภารกิจที่เฉพาะเจาะจงบางอย่างที่เป็นจุดเด่นของเขา ถ้าเป็นในระดับบุคคล อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะพวกเราจัดการความรู้กันอยู่แล้วถูกไหมฮะ เวลาเราซื้อของเราซื้อของร้านที่ถูกที่สุด อันนั้นคือการจัดการความรู้นะฮะเราต่อรองอย่างไรนั่นคือการจัดการความรู้นะครับ แต่นั่นคือระดับบุคคล ในแง่ของระดับองค์กรนั้นเนี่ยมันจะต้องไปผูกติดกับเรื่องของ พันธกิจและ มุมมองหรือว่าจุดมุ่งเน้นของเขานะครับ อันที่สองนะต้องมีประสบการณ์และมีบทเรียน เป็นไปได้ยากนะที่ยังไม่เคยทำอะไรเลย แล้วจะมาทำ KM นะครับ อาจจะมีบ้างบางท่านที่บอกว่าเราก็รีวิวเรื่องของ explicit knowledge สินะเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนักในการที่จะมา apply ใช้ในบริบทที่เป็นหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ และผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เข้าร่วมรวมถึงหน่วยงานที่ได้ระบุไว้ในประเด็นของความเชี่ยวชาญชำนาญนั้นเนี่ยมีประสบการณ์นะครับในการที่จะจัดการความรู้ได้นะฮะ อันที่3นะต้องมี good practice คือทำอะไรบางอย่างแล้วดี หรือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อันที่4ครับที่อาจารย์ยุทธพูดถึงอยู่เสมอคือเรื่องของ benchmarking นะครับ บางเรื่องเนี่ย benchmark ภายในได้ เช่นบอร์ดนี้เทียบกับบอร์ดนี้นะใครดูแลแล้วคนไข้อาจจะ recover หรือว่าอาจจะมีการฟื้นฟูได้ดี อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะว่าเป็น internal บางอย่างก็เป็นเรื่องของ external เช่นเราไปเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เราไปตั้งเป้าไว้หรือใช้ในการเปรียบเทียบ นอกจากนี้เนี่ยยังอาจจะมองได้ว่าเราจะเทียบเฉพาะตัวของ practice ก็คือวิธีการปฏิบัติบางอย่างไหม หรือว่าจะไปดู outcome เลยเป็น performance นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการจัดการความรู้ เราจะเห็นว่า 1 2 3 4 เนี่ยเป็นไปในเชิงของ improvement ของการทำงานนะครับ ส่วนที่จะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่สำนักวิชาการได้พยายามจะนำเสนอด้วยไปพร้อมๆกันก็คือ อยากจะชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่เป็นข้อค้นพบจาก 1 2 3 4 เนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำให้มันเกิดการตีความ หรือการนำไปใช้ ข้อค้นพบต่างๆเช่นทำแบบนี้แล้วดี จำเป็นจะต้องมีการศึกษาว่าดีจริงไหมดีเพราะอะไร หรือคุ้มค่าหรือไม่เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ R2R เรื่องของ Research หรือ ROI นั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาเติมเต็มแล้วก็ทำให้ข้อค้นพบที่เกิดขึ้นจากการจัดการความรู้นั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้และก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ได้นะครับอันนี้ก็คงจะชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงนะของ KM R2R Research แล้วก็ ROI นะครับ ขอไปสไลด์ 4 นะฮะ เราจะเห็นว่าจากมุมมองเหล่านี้เนี่ยเมื่อมามองดูใน ส่วนที่เป็น KM โดยตรงเนี่ยเราจะพบว่ามีอยู่ 4 ขั้นตอนนะที่เราพูดถึงอยู่เสมอคืออันดับแรกนะบ่งชี้นะที่อาจารย์วิระชอบบอกว่ามันคือหัวปลานะฮะ ต้องบ่งชี้ให้ได้ก่อนว่ามันคืออะไรการบ่งชี้นั้นเกิดขึ้นจากระดับต่างๆไม่ใช่เป็นในระดับของหน่วยบริการหน่วยจัดการความรู้หรือเป็นในระดับของหน่วยงานอย่างเช่นกรมสุขภาพจิตที่กำกับดูแลทั้งหมดนะครับ หลังจากบ่งชี้แล้วเนี่ยมีการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆนะครับมีการทบทวนดูว่าใครทำอะไรแล้วเราทำอะไรบ้างนะอาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลลัพธ์เหล่านั้นนะครับ มีการนำไปใช้ แล้วก็มีการจัดเก็บรวมถึงเผยแพร่นะถ้าจัดเก็บอย่างเดียวโดยไม่เผยแพร่มันก็คงจะเป็น KM ที่ ไม่ค่อยได้มีใครใช้นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ เราบอกว่าเราจัดการความรู้เรามีการพัฒนามันสุดท้ายแล้วมันก็ต้องนำไปสู่การเผยแพร่นะครับซึ่งขั้นตอนการเผยแพร่นั้นเนี่ยก็มีช่องทางหลายอย่างตามที่เห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชิง วิชาการอย่างเช่นลงในวารสารนะจัดทำฐานข้อมูลครับแล้วก็เรื่องของการทำ KM Talk ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังจากท่านอาจารย์วชิระด้วยนะครับว่าแนวคิดนี้เป็นอย่างไรแล้วเราจะ apply อย่างไรในการจัดการความรู้ของกรมสุขภาพจิตนะครับ สไลด์ถัดไปครับ สี่องค์ประกอบที่กล่าวถึงในนี้เนี่ยไม่จะเป็นการบ่งชี้ การค้นหาการ วิเคราะห์จัดเก็บรวมถึงการเผยแพร่นั้นเนี่ย ก็ต้องทำโดยผ่านกระบวนการต่างๆซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราเริ่มต้นจากการฝึกอบรมนะฮะอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับในตอนที่ กล่าวรายงานท่านรองศิริศักดิ์นั้นเนี่ย KM Training นั้นเราได้พยายามทำให้มันมีความเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยการทำให้เป็นระบบ e-learning นะฮะอันที่สองก็คือว่า การ e-learning ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ รวมถึงที่สำคัญคือได้ certificate ได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งต่อไปผมคงจะต้องไปเข้าทำแล้วก็ทำแบบทดสอบด้วยเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เป็นในเชิงกว้างครับ ในส่วนของเชิงที่แคบลงมานะถอยสไลด์กลับไปฮะ ในส่วนที่แคบกลับมาก็คือ เรื่องของ vision ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ฟังจากท่านวิทยากรด้วยว่าการกำหนด vision ซึ่งส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยหน่วยงานจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร เพราะว่าเรามีความเป็น excellent รวมถึงเรื่องของภารกิจนโยบาย ซึ่งจำเป็นจะต้องมาเทียบเคียงกันนะครับ สุดท้ายก็คือการ sharing นะครับสไลด์ถัดไปฮะ เมื่อกี้ทางทีมงานได้โชว์ให้ดูถึงเรื่องของ pre-test post-test นะฮะ อันนี้เดี๋ยวคงจะต้องลองลุ้นกันดูนะฮะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็น Certificate นะครับ ก็น่าจะ ทำให้การพัฒนาบุคลากรนั้นเนี่ยสามารถทำได้เข้าถึงได้ แล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ได้โดยที่มีต้นทุนที่ต่ำลง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้อง ยอมรับว่าจากสภาวะของเศรษฐกิจ แล้วก็การเงินเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่ผลักดันนะในเรื่องของ การปรับตัวเหล่านี้ แต่ผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปฮะ ครับ ในสไลด์นี้เนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญชำนาญนะของหน่วยงานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าแต่ละแห่งนั้นรู้ตัวดีอยู่แล้วล่ะว่าเวลาที่เราพูดถึงที่แห่งใดนะฮะหมายความว่าเขามีความเชี่ยวชาญอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องพัฒนาการเด็กนะฮะ ถ้าเราบอกว่าเป็นเรื่องของศรีธัญญานะฮะก็ต้องเป็นเรื่องของการฟื้นฟูในระดับต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถจะไปกำหนดเป็น vision ของการจัดการความรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของหน่วยงานที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์สุขภาพจิตหรือ กองส่วนกลางต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีหลาย candidate issue ที่สามารถจะนำมาจัดการความรู้ได้นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นประเด็นเชิงเนื้อหานะเช่นเรื่องของวัคซีนใจชุมชน เรื่องของพรบสุขภาพจิต หรืออาจจะเป็นในเชิงของ networking นะฮะก็คือการทำงานกับหน่วยงานอื่นแล้ว มีการเรียนรู้หรือการจัดการความรู้ใดๆเกิดขึ้นบ้างนะฮะหรือแม้ทั้งเรื่องของ policy advocacy ครับซึ่งต่อไปบทบาทของศูนย์สุขภาพจิตในระดับพื้นที่อาจจะมีความสำคัญในการ ชักนำหรือว่าเหนี่ยวนำให้เกิดการดำเนินงานสุขภาพจิตในระดับพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนผ่านของหน่วยงาน สาธารณสุขนะลงไปยังองค์การบริหาร ในระดับของพื้นที่อย่างเช่นอบจ.อบต.อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทำให้การทำงานสุขภาพจิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมว่านี่เป็นสิ่งที่ต้อง ติดตามเรียนรู้แล้วก็นำไปสู่การแลกเปลี่ยนกันนะครับต่อไปครับ ครับอันนี้คงจะเป็นไทม์ไลน์ โดยคร่าวๆนะครับและผมคิดว่าเดี๋ยวรายละเอียดทางทีมงานน่าจะมีการ พูดถึงนะฮะในแง่ของการ ชี้แจงกิจกรรมนะการประกวดนะพูดถึงการประกวดแล้วนี่รู้สึกตื่นเต้นนะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มีหน่วยงานที่ทำมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังตัวอย่างจาก การดำเนินงานเหล่านั้นนะครับจากท่านผู้เชี่ยวชาญที่เป็นวิทยากรในลำดับถัดไปนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของผมก็คงจะเป็นการเกริ่นนำนะประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าเรื่องของ KM นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะผมมองว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะฮะเราทำกันอยู่แล้วแต่คราวนี้เนี่ยเราทำกันในลักษณะที่มีทิศทาง แล้วถ้ามอง หน่วยงานในฐานะของ องค์กรที่จะทำ KM ก็หมายความว่าเราจะทำ KM ในส่วนที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจและตอบโจทย์นะในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับก็คงจะเป็นการเกริ่นนำนะเพียงเล็กน้อยก่อนที่ตัวจริงเสียงจริงนั้นจะมา นำเสนอนะครับขอบคุณครับ